もう少し乱暴になっても良さそうね。
イーグル、行くよー。私が手紙を持ってきてあげるね。結構考えたのね。
ช่องของพี่ก๊อฟนะครับได้รับการสนับสนุนจาก PowerPay นะครับ Powerful Payment นะครับเป็นบริการรับเติมเงินเกมมือถือนะจะช่วยให้น้องๆเนี่ยประหยัดเงินได้ถึง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสามารถเติมได้ทุกเกมเลยนะครับโดยเฉพาะเกม Azue Lane และก็เกม Food Fantasy ที่ช่องพี่ทำนะแล้วก็ค่ายนี้เขาสร้างชื่อเสียงมาดีมากนะครับแล้วก็เปิดบริการมานานกว่า สาม ปีแล้วนะครับวิธีใช้บริการนะครับสามารถใช้ คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่นี้ได้นะครับหรือจะติดต่อไปที่ สอง ช่องทางหลักนี้ก็ได้นะครับ Facebook หรือว่า ไลน์ ก็ได้นะใช้บริการกับค่ายนี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนพี่ไปในตัวเหมือนกันนะครับสวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับตอนนี้เราอยู่เกม Azue Lane นะครับเช่นเคยนะครับวันพฤหัสมี patch อัปเดตนะครับวันนี้ปิดทั้งหมด แปด ชั่วโมงนะครับเป็นกิจกรรมที่เข้าไปอยู่ในกิจกรรมถาวรใน War Archive นะครับ แล้วก็มีเรือใหม่เข้ามาหนึ่งลำก็คือ Swiftsure นี่คือรอมานานมากนะมาแล้วนะครับเรือนี้เก่งด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันนะครับ ก่อนที่จะพูดถึง patch วันนี้นะครับพี่ขอพูดถึงเซิร์ฟจีนกับเซิร์ฟญี่ปุ่นก่อนนะว่าเขาได้อะไรที่แตกต่างออกไปจากเรานะครับเขาได้กิจกรรม War Archive ที่เป็นกิจกรรมเรือฝรั่งเศสยกขบวนมาเลยนะครับก็คือพวกชองบาร์แมสซาชูเซตส์ที่เราบอกว่าอนาคตเราอาจจะมาเป็น rerun นะครับแต่ของเขาเนี่ยเข้า War Archive ไปแล้วนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับก็ประกาศด้วยนะว่ากิจกรรมฝรั่งเศสอันใหม่ก็จะเข้ามานะครับก็เป็นรูปโชว์ขึ้นมาหลาเลยนะครับก็คือริเชอรีเออร์เรือลำนี้ออกแบบมานานแล้วนะครับคือปรากฏตัวอยู่ในบทสนทนาเท่านั้นแต่ว่ายังไม่เป็นลำนะครับแล้วก็วันที่สิบเก้าเนี่ยก็จะมีการแถลงการด้วยว่าครบรอบสามปีจะมีอะไรบ้างโอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่มากนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นเรือใหม่ของฝรั่งเศสหนึ่งแล้วนะและเรื่องที่สองก็คือเรือวิจัยสามก็เขาประกาศมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับอันนี้คงจะมาเป็นตัวเป็นตนให้เราเห็นแล้วนะว่าลำไหนบ้างนะครับรอติดตามกันนะวันที่สิบเก้าที่จะถึงนี้นะครับ ส่วนผู้เล่นเซิร์ฟ global เนี่ยไม่ต้องเสียใจนะครับว่าอนาคตยังไงซะกิจกรรมพวกนี้ก็ต้องเข้านะครับและสุดท้ายเนี่ยเท่ากันหมดนะครับเขาพยายามจะเอากิจกรรมเก่าๆนะที่ยังไม่เคย rerun เอามา rerun ก่อนแล้วก็เอากิจกรรมเข้า War Archive ให้หมดตอนนี้คือถือว่าทยอยถี่มากใช่ไหมสำหรับผู้เล่นใหม่ช่วงนี้จะเหนื่อยมากเลยแต่ผู้เล่นเก่าบางทีก็ชีวิตก็อาจจะดูชิวๆนิดนึงนะครับอย่างวันนี้จะชิวไหมไงมี Swiftsure เข้ามาก็คงจะชิลอยู่นะเพราะมันเป็นแค่ตู้ Light เองนะครับถ้ามีข่าวอัปเดตอะไรเดี๋ยวพี่จะมาเสนอต่อนะครับวันนี้เราพูดถึง patch ของเราก่อนแล้วกันนะสำหรับเซิร์ฟ global นะครับ ที่เราได้วันนี้นะครับก็คือกิจกรรม WinterCrown ที่เข้าไปอยู่ใน War Archive ก็คือกิจกรรมเรือถาวรนั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมีเรือทั้งหมด เก้า ลำนะครับ แล้วก็มีเรือใหม่วันนี้หนึ่งลำก็คือ Swiftsure นี้ไม่เคยมามาก่อนนะครับ Swiftsure จะอยู่ในตู้ Light แต่ไม่มี rate นะครับพี่ย้ำอีกครั้งนะ Swiftsure ไม่มี rate นะครับ ส่วนเรือทั้งหมดจากกิจกรรม WinterCrown ตอนนี้จะอยู่ในตู้ Special เจ็ด วันนะครับ และช่วง เจ็ด วันนี้เนี่ยจะมี rate ด้วยนะครับ หลังจากนั้นพวกนี้จะกระจายอยู่ในตู้ของตัวเองนะครับ อย่างดยุกเนี่ยก็จะไปอยู่ตู้ Heavy นะครับ แล้วก็ Victorious เนี่ยจะไปอยู่ในตู้ Special ส่วนเรืออื่นๆ จะไปอยู่ในตู้ Light นะครับ และที่น่าสนใจนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอะไรจะมาต่อ คาดการไว้นะครับว่าอาจจะเป็นกิจกรรมฝรั่งเศสแบบ rerun ก็ได้ อาจจะเป็นนางาโตะก็ได้ ใจจริงพี่อยากให้น้องๆโฟกัสกับกิจกรรมที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับ กิจกรรมพวกนั้นยังถือว่าเป็น limited อยู่นะ ก็คือถ้าหมดระยะเวลาไปเนี่ยก็ยังหาไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้องรอมันกลับมาแบบถาวรอีกครั้งเหมือน WinterCrown ครั้งนี้นะครับ แล้ว WinterCrown เนี่ยมันอยู่ในตู้แบบถาวรไปแล้วนะครับ ดังนั้นสักวันเราก็คงจะได้ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องลงทุนในตอนนี้นะครับ เพราะว่าเก็บสะสมทรัพยากรไว้สู้กิจกรรมใหญ่ๆดีกว่านะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องเรือนะ พี่ขอพูดถึง skin ก่อนนะครับ skin มีไม่เยอะนะครับ และพวกนี้ถือว่าเป็น limited นะ ขายถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ สอง อาทิตย์ ลำแรกก็คือฟิจินะครับ ฟิจิจะได้ชุดท่องเที่ยวนะครับ <laughs> ฟิจินี่คือสุดท้ายแล้วเรืออยู่ในถาวรนะ แต่ว่า skin ไม่ถาวรนะครับ skin ขายถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะสำหรับใครที่ชอบน้องฟิจิ ก็ลองดูแล้วกันว่าอยากได้ไหมนะครับ นี่ถือว่าเป็น skin ธรรมดานะ ต่อไปนะครับ เป็น skin ของ Swiftsure ชุดโรงเรียนนะครับ ต่อไปนะครับซิริอุส <laughs> อันนี้ Light ทู ดี นะครับ ขายถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ Light ทู ดี พี่ว่าอันนี้น่าจะขายดีที่สุดในเซตนี้แล้วนะครับ อันสุดท้ายนะครับ เป็น skin ของน้อง Matchless นะครับ อืม เป็นชุดท่องเที่ยวนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนี้ skin ของเซตยี่สิบสาม อันนี้ไม่ได้เปิดขายนะครับ เป็นเติมโค้ดจากแผ่น Blu-ray แผ่นที่ หก ของ Azue Lane Animation นะครับ ก็ขอเริ่มเลยนะครับสำหรับเรือลำแรกในวันนี้ก็คือ Swiftsure นี่คือมาเซิร์ฟ Global ครั้งแรกนะครับ แล้วก็มาทีถาวรไปเลยนะ Swiftsure เป็นคลาสมิโนทัวร์นะครับ เป็นเรือลาดตระเวนเบานะครับ สามารถหาได้ในตู้ Light เวลาสร้าง หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็เขาใจร้ายมากเลยนะ มาครั้งแรกก็ไม่มี rate เลยนะครับ จะหายากไหม เรือ super rare ในตู้ Light ปกติไม่ค่อยหายากเท่าไหร่นะ แต่หลังๆก็มีเยอะขึ้นนะครับ มันก็คงจะแย่ง rate กันเยอะขึ้นนะก็คงจะหายากตามจำนวนนั่นแหละนะครับแต่ถ้าดูเวลาสร้างจะหนักใจหน่อยนะครับหนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีเนี่ย คือในตู้นี้เวลาสร้างเท่านี้มีเยอะมากนะครับ แล้วก็มาดู Equipment กัน ปืนหลักแสดงผล หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดได้เฉพาะปืนของเรือลาดตระเวนเบานะครับ ตอร์ปิโดแสดงผล หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะ มี preload นะครับ แล้วก็ Anti Air หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสวยนะ ในส่วน Equipment เนี่ยสวยละ แล้วก็ดู Status เนี่ย ค่าตอร์ปิโดถือว่าสูงนะครับ ค่าปืนใหญ่โอเคนะครับ ค่า Anti Air พอใช้ได้นะครับ ค่า reload ถือว่าเร็วเลยนะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ ค่าหลบหลีก เจ็ดสิบสอง ปกตินะครับ ค่าความแม่นยำ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ปกตินะครับ ใช้น้ำมัน สิบเอ็ด จัดอยู่ tier หนึ่งนะครับ มาดู skill กันดีกว่า skill แรกเป็น skill สีฟ้านะครับ เมื่อยิงปืนต่อต้านอากาศยานมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะเพิ่มค่าต่อต้านอากาศยานให้กับเรือแถวหน้าทั้งหมดเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นาน สิบ วินาทีนะครับ และเมื่อ เครื่องบินของศัตรูตกในระยะรัศมีเนี่ย ห้า ลำ จะเพิ่มค่าปืนใหญ่ตัวเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับลดความเสียหายจากการโจมตีทางอากาศให้กับเรือแถวหลัง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ stack ได้สูงสุด สิบ stack นะครับ ดังนั้นคูณเข้าไปก็คือถ้าตก ห้าสิบ ลำเนี่ย buff ตรงนี้จะเต็มก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่นะครับ ส่วนแรกของ skill แรกนะครับ โอกาสติด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าจะ buff เนี่ย buff สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่า buff แรงมากนะครับ แต่โอกาสติดน้อยไปนิดหนึ่ง ในส่วนที่สองเนี่ย เครื่องบินตกนะครับ ถ้ารวม ห้าสิบ ลำเนี่ย มันก็ช่วงท้ายๆเกมแล้วนะ เอ่อ มันสะสมนานไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าด่านไหนเนี่ย เครื่องบินเยอะๆนะ อย่างด่าน chapter สิบสอง chapter สิบสาม เนี่ย โห ห้าสิบ ลำนี่ ได้อยู่ ช่วงกลางเกมตกถึง ห้าสิบ ลำได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาอยู่ดีอะ แต่การสะสมแบบนี้ใน พี วี พี ไม่เหมาะนะครับ เพราะว่ากว่าเครื่องบินจะตกสักลำหนึ่งนี่ยากนะครับ คือมันปล่อย air strike มาแล้วรอบแรกเนี่ย แถวหน้าแทบจะหายกันหมดแล้วนะครับ <laughs> ไม่เหมาะกันใน พี วี พี นะครับ มาดู skill ที่สองนะครับ เป็น skill สีแดง Swiftsure เพิ่มโอกาส critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีเรือพิฆาตกับเรือลาดตระเวนเบาเนี่ย จะแม่นยำขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนที่สาม ปืนหลักมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะลด โอกาสหลบหลีกของศัตรูลง สิบเปอร์เซ็นต์ หก วินาทีนะครับ skill นี้พี่เทคยังไม่ชัวร์นะครับว่าโอกาส critical เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงๆเลยหรือเปล่า หรือว่าโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเรือพิฆาตกับเรือลาดตระเวนเบานะครับ เดี๋ยวพี่ขอรอเทคของเซิร์ฟ Global วันนี้นะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นทางไหนนะครับ เพิ่มโอกาส critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกับเรือทุกลำ หรือเฉพาะเรือลาดตระเวนเบากับเรือพิฆาตเนี่ย พี่ว่าก็โกงอยู่ดีอะถือว่าเป็น critical ที่สูงที่สุดเท่าที่พี่เคยเห็นในเรือลาดตระเวนเบาแล้วนะครับ ซึ่งแบบนี้มันสามารถใช้กับตอร์ปิโดได้ด้วยนะ และตอร์ปิโดเนี่ยบางทีเรา buff ได้อีกนะครับ เสริมค่า critical ให้มันอีกด้วย buff จากเรืออื่นๆนะ น่าจะเป็นเรือที่ทำ critical ได้มันมากนะครับลำนี้นะที่สนใจนะครับ อันนี้เป็นเรือที่ทั้งผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าต้องตามหานะ เพราะว่านี่ถือว่ามาครั้งแรกอยู่ในตู้ Light นะครับ ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะครับ เสียหายไม่มาก ลำที่สองนะครับ เรือลาดตระเวนเบาก็คือซิริอุสนะครับ อันนี้ครั้งนี้กลับมาแบบถาวรนะครับ อยู่ในตู้ Light นะครับ เวลาสร้าง ห้าสิบห้า นาทีนะครับ พี่ขอเลือกเฉพาะส่วนเด่นๆมาพูดนะครับ Equipment ปืนหลักเนี่ยติดปืนของเรือพิฆาตก็ได้ ติดปืนของเรือลาดตระเวนเบาก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้ติดปืนของเรือพิฆาตจะได้ผลมากกว่านะครับ ส่วนอาวุธรองเนี่ยเป็นตอร์ปิโดนะครับ แสดงผล หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ค่า status ตอร์ปิโดของน้องมีน้อยนะครับ ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลร้อย ดังนั้นถ้าเสริมค่าตอร์ปิโดให้ซิริอุสเนี่ยจะทำให้ ทำ damage ได้มากขึ้นมหาศาลนะครับ แล้วก็คลาสนี้เนี่ย anti-air ถือว่าดีมากนะครับ แสดงผล หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์และ status anti-air เนี่ยสูงเลยนะครับ มาดู skill ของซิริอุสนะครับ skill แรกเป็น skill สีเหลืองนะ ส่วนแรกเนี่ยเพิ่มค่าโจมตีทางอากาศ สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับเรือบรรทุกเครื่องบินทั้งหมดนะครับ แล้วก็เพิ่มค่าความแม่นยำ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับให้กับเรือบรรทุกเครื่องบินที่จะโจมตีเรือพิฆาตกับเรือลาดตระเวนเบาได้แม่นขึ้นนะครับ buff ส่วนแรกนี่คือให้กับเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ แล้วก็ buff ที่สองเนี่ยเป็นของซิริอุสละซิริอุสจะเพิ่มค่าปืนใหญ่ ค่าตอร์ปิโด ค่า reload เจ็ดเปอร์เซ็นต์ตามจำนวนเรือบรรทุกเครื่องบินที่อยู่ในกองเรือก็คือสูงสุด สาม ลำก็คือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น buff ที่โอเคเข้าใจง่ายนะ ก็คือตามจำนวนเรือบรรทุกเครื่องบินเลย แล้วก็จะ buff ให้กับเรือบรรทุกเครื่องบินด้วยนะครับ ไม่ได้สนใจชาติดังนั้นใช้กับชาติไหนก็ได้นะครับ skill แรกถือว่า โอ พี มากนะ skill ที่สองเนี่ยแบบตรงๆเลยซิริอุสเพิ่มค่าปืนใหญ่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ยิ่งถ้าติดปืนของเรือพิฆาตเข้าไปอีกนะโหยิงกันมันบอกเลยนะครับสำหรับซิริอุสนี่คือทดสอบกันมานานแล้วนะครับ ว่าเป็นเรือที่ใช้งาน work มากนะครับ แล้วปัจจุบันอยู่ tier หนึ่งนะครับ แล้วก็หลังๆนี่ meta เรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกาเนี่ยกำลังมาแรงนะ ถ้าใครเอาซิริอุสไป buff ให้กับทีมนี้นะครับ บอกเลยว่า <laughs> มันมาก น้องสามารถใช้ได้ทั้ง พี วี พี แล้วก็ พี วี อี นะครับ ลำที่สามนะครับ Victorious นะครับ ลำนี้เป็น Illustrious Class นะ ก็คือเป็นหนึ่งในสี่พี่น้อง Illustrious นะครับ Victorious เนี่ยมีเกราะเป็นแบบ Heavy นะครับ แล้วก็เน้นหนักไปทาง Dive Bomber กับ Torpedo Bomber มีอย่างละสามเครื่องนะครับ Fighter จะมีน้อยหน่อยก็คือมี สอง เครื่องนะ อยู่ในตู้ Special นะครับ เวลาสร้าง สี่ ชั่วโมง สามสิบ นาทีเท่ากับคนพี่เลย ถ้ามาดูเรื่องของ status เนี่ย Victorious มีจุดตำหนิเล็กๆ อยู่จุดหนึ่งนะครับ ก็คือค่า reload เนี่ยถือว่าต่ำมากนะ ถ้าเทียบกับพี่ๆสองคนก็คือ Formidable กับ Illustrious เนี่ย ตรงนู้นนี่คือค่า reload เป็นร้อยเลยนะ แต่อันนี้อยู่ที่ เก้าสิบ เองนะครับ ถือว่าน้อยอ่ะ แล้วก็เรือลำนี้จัดอยู่ tier สองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรือที่ใช้งานได้ระดับหนึ่งนะครับ มาดู skill กัน skill แรกเนี่ย Victorious นะครับจะโจมตีเรือประจันบานแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เฉพาะเรือประจันบานนะ แล้วก็ในส่วนที่สองนะ Victorious จะรับความเสียหายลดลงจากการโจมตีวิถีโค้งนะครับ การโจมตีวิถีโค้งคืออะไรนะ ก็คือการโจมตีจากปืนหลักของ Battleship กับ Battle Cruiser นะครับ ถ้ายิงเข้าที่ Victorious เนี่ยจะโดนเบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือเหมือนมาต่อต้านกับเรือประจันบานตรงๆเลยนะ แล้วก็ skill ที่สองนะครับเป็น skill สีแดง Air Strike มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะสร้างความเสียหาย สอง เท่านาน สิบ วินาทีนะครับ เป็น skill ที่โอกาสติดต่ำนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าติดขึ้นมานี่ก็มีเฮนะครับ หายทั้งจอเหมือนกัน <laughs> เป็นเรือที่แรงแบบตรงๆ ไม่ซับซ้อนนะครับ ลำถัดไปนะครับ The Duke of York Battleship นะครับ ลำนี้เป็นคลาส King George ห้า นะ ซึ่งโอ้โห ถ้าพูดถึง King George ห้า ในคุณภาพการันตีได้นะครับ ว่ายอดเยี่ยมนะครับ Equipment เนี่ย ปืนหลักแสดงผล หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์มี สาม กระบอกนะครับ แล้วก็ปืนรองเนี่ยติดปืนของเรือพิฆาตก็ได้ ปืนของเรือลาดตระเวนเบาก็ได้แสดงผล สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี สาม กระบอกเช่นกัน Anti Air หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้หาได้ สอง ช่องทางนะ หนึ่ง อยู่ในตู้ Heavy Build นะครับ เวลาสร้าง สี่ ชั่วโมง ห้าสิบ นาที แต่พี่ไม่แนะนำให้หา พี่ให้ไปฟาร์มเอาที่ด่าน บี สาม กับด่าน ดี สาม ของกิจกรรม WinterCrown ดีกว่านะครับ เพราะว่าด่านจะเปิดแล้วนะครับใน War Archive ดังนั้นสามารถลงไปฟาร์มได้ โอกาสได้อาจจะยากนิดนึง แต่ว่าถ้าขยันหน่อยสักวันก็ drop นะ แล้วก็ลำนี้ถือว่าใช้งานดีมากนะครับ จัดอยู่ tier หนึ่งนะ ค่า status เนี่ย ส่วนที่เด่นๆนะครับ ก็จะมีค่า luck ถือว่าสูงมาก ซึ่งจะทำให้โอกาส critical ของ Duke of York เนี่ยสูงขึ้นไปอีกนะครับ ส่วน status อื่นๆเนี่ยก็คือสวยงามตามคลาสนี้อยู่แล้วนะครับ skill มี สอง อันนะครับ skill แรกเนี่ยเป็น skill สีแดง ทุกๆ ยี่สิบ วินาทีจะทำการยิงกระสุนชุดพิเศษนะครับ เป็นการยิงแบบวิถีโค้งนะครับศัตรูที่โดนท่านี้เข้าไปเนี่ยจะลดความเร็วเคลื่อนที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน หก วินาทีนะครับ ซึ่งท่านี้เนี่ยความแรงจัดอยู่ในระดับที่ใช้ได้นะครับ แล้วก็ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ ยี่สิบ วินาที แล้วก็ไม่ติดกับปืนหลักด้วยนะครับ มาดู skill ในส่วนต่อไปนะครับ เป็น skill สีเหลืองนะ ปืนใหญ่และลอกแรกของ Duke of York เนี่ยโจมตีแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการยิงครั้งแรกนั่นเองนะครับ จะกักไว้ยิงกับบอสก็ได้นะ ยังไม่หมดนะครับ ท่านี้มี debuff ด้วยนะ ถ้ายิงโดนศัตรูตัวไหนเนี่ยจะทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยรับความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นาน แปด วินาทีนะครับ ก็จาก skill แรกกับ skill ที่สองอ่ะ ถ้ามาดูกันรวมๆเนี่ยตัวนี้คือสายล่าบอสนะครับ เหมือนเป็น boss killer ตัวหนึ่งเลยก็คือท่าแรกเนี่ย ถ้ายิงไปเนี่ย บอสก็จะหนืดใช่ไหมฮะ หลังจากนั้นเราก็ลุมถล่มเลย ถ้าเอาดยุกยิงเข้าไปก่อนเนี่ยบอสก็จะรับความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ และเพื่อนๆเนี่ยช่วยกันกระทืบต่อนะครับ ก็ทำให้บอสตายเร็วขึ้น เป็นเรือที่อยู่ในทีมล่าบอสของเกม Azue Lane มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วนะครับ เราใช้กันมาเนิ่นนานแล้วนะ นี่ถือว่าเป็นของดีที่ควรมีอยู่ในทีมสักตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้พี่ไม่แนะนำให้เปิดหาในตู้กาชานะครับ เอาไปฟาร์มเอาดีกว่านะ แต่ถ้าเปิดในตู้กาชาหลงๆมานี่ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เรืออื่นๆนะครับเชฟฟิลด์นะครับ อันนี้จะอยู่ในตู้ Light เวลาสร้าง หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีนะครับ เป็นหนึ่งในคอลเลกชันสาว maid นะครับ มาดู skill กันดีกว่า skill แรกเนี่ย เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับ ถ้ามีเรือที่มีพลังชีวิตต่ำกว่าเชฟฟิลด์เนี่ย เรือลำนั้นจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดความเสียหายที่ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นสาย protect เพื่อนนะครับ ถ้าอยากใช้ skill นี้ให้แบบจริงๆจังๆนิดนึงก็เพิ่ม เอช พี ของเชฟฟิลด์ให้สูงๆเข้าไว้นะครับ แล้วก็ skill ที่สองเป็น skill สีแดงนะครับ ปืนหลักของเชฟฟิลด์เนี่ยเพิ่มโอกาส critical สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้า critical แล้วเนี่ยจะแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเรือที่ใช้ได้ลำหนึ่งนะครับสำหรับเชฟฟิลด์ ต่อไปนะครับ Matchless นะครับ อันนี้ก็อยู่ในตู้ Light เหมือนกันเวลาสร้าง ยี่สิบเก้า นาทีนะครับ เป็นเรือพิฆาตของ Royal Navy เนี่ยข้อเด่นก็คือจะหลบเก่งนะครับ แล้วก็ค่าตอร์ปิโดอยู่ในระดับกลางๆ แล้วส่วนอื่นๆ ถือว่าโอเคนะครับ ไปดู skill กัน skill แรกเป็น skill สีแดงนะ ตอร์ปิโดของ Matchless เนี่ยมีโอกาส สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะสร้างสถานะทำให้โดนตอร์ปิโดแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน แปด วินาทีนะครับ skill นี้ถือเป็น skill ที่ดีมากนะครับ เวลาใช้งานจริงๆเนี่ยก็คือเหมือนเราใช้ทีมตอร์ปิโดที่ buff ค่าตอร์ปิโดมาเต็มสูบเลยนะ นี่ถือว่าเป็นการเร่ง damage ให้กับตอร์ปิโดได้อย่างมหาศาลนะครับ แต่ว่าอาศัยดวงนิดนึง และตอร์ปิโดของ Matchless เนี่ยจริงๆควรจะต้องยิงเข้าไปก่อนนะครับ แต่ว่าเวลาเล่นจริงๆแล้วมันจะเดายากนิดนึงว่าตอร์ปิโดชุดนั้นมันเป็นของใครนะครับ ต่อด้วย skill ที่สองนะครับเป็น skill สีเหลืองทุกๆ ยี่สิบ วินาทีมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเลือกศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับก็จะเลือกจากร่างมนุษย์ก่อนนะ ลดความเร็วโจมตีแล้วก็ลดความเสียหายที่สร้าง สิบ วินาทีนะคือทำให้เป้าหมายเนี่ยเอ่อ damage ลดลงนั่นเองนะครับแต่ว่าโอกาสติดต่ำนิดนึงแต่ถ้าติดแล้วเนี่ยก็คือมันจะเลือกหนึ่งตัว ที่เป็นคนใกล้ที่สุดก่อนนะครับ จัดว่าเป็นเรือดีลำหนึ่งนะครับลำนี้นะ ต่อไปนะครับ Musketeer นะครับอันนี้ก็เป็นเรือพิฆาตของฝั่ง Royal Navy เหมือนกันนะ status คล้ายๆกับ Matchless นะครับหาได้สองช่องทางนะครับช่องทางแรกเนี่ยอยู่ใน Core Data นะแต่ไม่แนะนำให้แลกนะครับไปฟาร์มเอาดีกว่านะอยู่ที่ด่าน บี สอง ดี สอง แล้วก็ ดี สาม นะครับ มีหนึ่ง skill นะครับเป็น skill สีแดงทุกๆยี่สิบวินาทีเนี่ยตอร์ปิโดของ Musketeer เนี่ยจะโจมตีแรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสะสมได้แปด stack นะก็คือยิ่งนานยิ่งแรงนั่นเองนะครับ skill แบบนี้คือไม่ซ้ำใครเลยนะน้องสามารถสะสมเวลาได้นะครับดังนั้นเก็บตอร์ปิโดไว้ใช้ก่อนก็ได้ยังไม่ใช้พอถึงเวลาที่ buff สูงพอแล้วเนี่ยค่อยยิงไปทีเดียวเลยก็ได้นะครับถือว่า skill ใช้ง่ายดี มาในส่วนของเรือ rare บ้างนะครับ เรือลาดตระเวนเบาฟิจินะครับลำนี้เนี่ยสามารถ drop ได้ที่ด่าน เอ สาม ซี สาม แล้วก็ด่าน ดี สอง นะครับ แล้วก็อยู่ใน Core Data ด้วยเช่นกันไม่แนะนำให้แลกนะครับไปฟาร์มเอาเถอะนะฮะเสียดายแต้ม Core Data แต้ม Core Data หายากนะครับ แล้วก็ status ปกติของเรือลาดตระเวนเบาของอังกฤษนะครับ status ถือว่าสวยเลยนะทั้งปืนหลักปืนรองนะครับแล้วก็ทุกอย่างเลยไม่ได้มีตำหนิอะไรนะครับมาดู skill กันดีกว่า skill เป็น skill สีฟ้านะครับทุกๆยี่สิบวินาทีเนี่ยเพิ่มค่าต่อต้านอากาศยานให้แก่ฟิจิ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นานหกวินาทีและลดความเสียหายที่ศัตรูสร้าง แปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนี้เนี่ยอยู่หกวินาทีหมดเลยนะครับเสียดายนิดนึง skill มันดีอะแต่ว่าเวลามันน้อยนะครับ ลำสุดท้ายนะครับก็เป็นคลาสเดียวกับฟิจินั่นเองก็คือจาเมกานะครับอันนี้น้องๆน่าจะมี skin กันอยู่แต่ว่าตัวยังไม่มาวันนี้ตัวมาแล้วนะครับวิธีการได้รับมีสองช่องทางช่องทางแรกก็คืออยู่ที่ตู้ Light เวลาสร้างหนึ่งชั่วโมงยี่สิบสองนาทีนะครับแล้วก็สามารถฟาร์มได้ที่ด่าน บี หนึ่ง แล้วก็ด่าน ดี หนึ่ง ดี สาม นะครับ ก็แนะนำให้ไปฟาร์มเอาดีกว่านะ แต่ว่าถ้าเปิดตู้ Light เนี่ยพี่ว่าสำหรับเรือ rare ก็น่าจะหาไม่ยากนะครับ แต่ถ้าใครจะเปิดตู้ Special ตอนนี้นี่ก็ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน ก็เป็นคลาสเดียวกับพี่จิ status ก็จะคือกันนะครับ มาดู skill กันดีกว่า เป็น skill สีแดงนะครับ เมื่อออกรบกับเชฟฟิลด์นะครับจาเมกาจะเพิ่มค่าปืนใหญ่และค่าตอร์ปิโด สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือถ้าเอาไปกับตัวอื่นไม่ได้เอาไปกับเชฟฟิลด์เนี่ยจาเมกาจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ เป็น skill ที่ล็อกล็อกคู่นะครับ ต้องไปกับเชฟฟิลด์เท่านั้นนะ มาอ่าน skill จาเมกาทีไรพี่ก็รู้สึกแบบเสียดายน้องมากเลยคือออกแบบดีมากนะ แต่ว่ามันต้องใช้คู่กับเชฟฟิลด์อ่ะ แล้วก็มันไม่ยืดหยุ่นเลยนะครับ แล้วออกคู่กันมันก็จะเปลืองน้ำมันด้วยอ่ะ แล้วถ้าเป็น skill คู่กันแบบ combo แบบนี้นะ พี่ว่ามันควรจะได้มากกว่านี้อ่ะ ไม่ใช่ได้แค่นี้นะครับ มีแต่บ่นกับบ่นนะครับ <laughs> ก็ตามนั้น ลองดูในส่วนอื่นๆนะครับนี่คือเก็บตกนะครับ ก็จะมีเรือทั้งหมด ห้า ลำที่ถูกเพิ่มเข้าไปในระบบแลกแต้มนะครับ ก็จะมีเบลฟาสนะครับ มีเอนดินเบระมีโนวากิ มีอิเซะกับเฮียวงะนะครับ น่าสนใจตรงเฮียวงะนี่แหละ อยู่ในส่วนของแลกแต้มด้วยแต่ว่ามันก็ต้องสุ่มในประจำวันนะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปเนี่ยก็คือมีเอาเรือออกจากตู้ Heavy กับตู้ Special สองลำนะครับ ลำแรกก็คือเบลฟาสนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ในตู้ Light เท่านั้นนะครับ แล้วก็เอนดินเบระเนี่ยก็ออกด้วยเช่นกัน ก็เรือทองกับเรือม่วงออกอย่างละหนึ่งลำทำให้โอกาสได้เรือใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้นนะครับ ช่วยได้ไหม น่าจะช่วยได้นิดนึง แล้วก็พี่ลงคลิปเนี่ยคาดว่าจะลงก่อน patch เปิดนะครับ patch จะปิด แปด ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่บ่ายสองเนี่ยไปถึงสี่ทุ่มนะครับ พี่แนะนำให้รอให้เซิร์ฟเสถียรก่อนนะ ก่อนที่จะทำอะไรนะครับ จะเปิดกาชาหรือจะอะไรเนี่ย พี่แนะนำให้รอเซิร์ฟเสถียรก่อนนะ เพราะว่าบางทีมันจะมีปัญหาตามมาตอนช่วงหลังเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะครับ ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีกับเรือใหม่และเรือเก่านะครับ ทั้งซิริอุสเชฟฟิลด์ อ่า Duke of York Victorious เรือลำไหนถ้าน้องยังขาดอยู่ พี่ก็ขออวยพรให้ได้ทุกลำนะครับ อาอาจจะมีไลฟ์กาชา Swiftsure นะครับพี่ขอดูก่อนนะว่าจะเวลาไหนเหมาะนะครับ อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคนที่จะเปิดตู้ Special ตอนนี้ตอนช่วงที่มี raid ของ WinterCrown เนี่ยพี่แนะนำสำหรับคนที่ขาดเรือในตู้ Special เยอะนะครับ ถ้ามีเรือลำไหนที่ยังไม่มียังไม่มีเซปปี้ยังไม่มีเซนทอร์เนี่ยมันก็น่าเปิดนะ แต่สำหรับคนที่มีเรือในตู้ Special หลายลำแล้วเนี่ยพี่ว่าตู้นี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ว่าเราให้ซิริอุสไปอยู่ในตู้ Light พร้อมกับ Swiftsure จะดีกว่านะครับ คือถัดไปจากนี้อีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะ ส่วนดยุกเราก็ฟาร์มเอานะครับ ส่วนวิกตอเรียสเนี่ยพี่ว่ารอให้มาสักวันหนึ่งแล้วกัน เอาละขอให้น้องๆสนุกกับเกม Azur Lane แล้วก็เจอกับพี่ก๊อฟคลิปหน้านะครับ ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหน ตรงนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ น้องๆต้องการเสริมอะไรก็เสริมในคอมเมนต์ได้เลย แล้วก็ต้องการถามอะไรก็ถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ พี่จะตอบให้นะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม วันนี้พี่ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
もう少し乱暴になっても良さそうね。
イーグル、行くよー。私が手紙を持ってきてあげるね。結構考えたのね。
己の滅亡に嘆くがいい。
あらら、油断したわ。
同志、共に行くぞ。
腕は鈍っていないのですね。